ทุกคนค่ะ นี่เครื่องบินของพวกเรานะคะ เพิ่งมาจอดค่ะ เครื่องเบ้อเร่อเลยนะ บริการดีดีค่ะ China Southern นะคะ จากกวางโจว Auckland นะคะทุกคน ค่ะก็วันนี้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ อาหารอร่อยมากๆ สาวบริการนะแอร์โฮสเตสมีแต่คนสวยๆน่ารักและใจดีนะคะ ขออะไรก็ให้นะคะ ขอน้ำเพิ่มอะไรเงี้ย บริการดีดียิ้มแย้มตลอดเวลาเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ มาใช้บริการ China Air China Southern นะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ มาถึง Auckland แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราก็เดินไปนะคะทุกคนเดินไปนะคะนู่น Welcome to Auckland International Airport สวัสดีค่ะพี่นาย ตอนนี้PaanRung แล้วก็คุณกิติศักดิ์นะคะ คุณสามีกิติศักดิ์ก็มาถึง Auckland เรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องเพิ่งลงจอดนะคะ ค่ะนี่ค่ะบรรยากาศข้างนอกฝนตกนะคะ ค่ะมาถึง Auckland International Airport แล้วค่ะนี่ค่ะ Welcome to Auckland นะคะ ขอบคุณนะคะ พี่นายคะเครื่องเพิ่งลงจอดนะคะ number 787 เนาะ Boeing 787 นะคะ China Southern นะคะ ที่นำพวกเรานะคะ จาก <coughs> กวางโจวมา Auckland นะคะพี่ ตอนนี้PaanRung กับคุณกิติศักดิ์ก็มาถึง Auckland เรียบร้อยแล้วนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auckland Airport ค่ะ
Stepping off.
Attention, please take care. Attention, please take care when stepping off.
ขอบคุณค่ะ
Attention, please take care when stepping off. Attention, please take care when stepping off.
ค่ะตอนนี้เครื่องนะคะกำลังถ่ายเทนะคะ ขนสัมภาระลงจากท้องเครื่องนะคะทุกคน ค่ะนี่ค่ะกำลังลำเลียงนะคะออกนะคะ ค่ะเจ้าหน้าที่ก็จะแพ็คนะคะ แพ็คเป็นล็อตๆแบบนี้นะคะ ก่อนบรรจุข้างในเนาะ